ทุ่งหญ้าน่าราติในเมืองอีหลีคือที่ที่เห็นแล้วหลงรักทันทีตั้งอยู่กลางหุบเขาอีหลีของซินเจียง เป็นหนึ่งในสี่ทุ่งหญ้าบนภูเขาที่สวยที่สุดในโลกช่วงฤดูร้อนทุ่งหญ้าเขียวขจีสุดลูกหูลูกตาแก่วัวและม้ากำลังเล็มหญ้ามีภูเขาหิมะฟ้าและเมฆขาวอยู่รอบๆสวยเหมือนภาพวาดที่มีชีวิตเลยล่ะน่าราติถูกเรียกว่าทุ่งหญ้าบนท้องฟ้า เพราะอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลมากเวลาเมฆลอยต่ำเหมือนทุ่งหญ้าลอยอยู่บนฟ้านักท่องเที่ยวสามารถนั่งรถชมวิวเข้าไปกลางทุ่งขี่ม้าเล่นหรือสัมผัสวิถีชีวิตของชาวคาซัคได้นอกจากนี้ยังมีสวนป่าน่าราติ และหมู่บ้านวัฒนธรรมคาซัคที่น่าเที่ยวมาก ช่วงที่เหมาะจะไปที่สุดคือเดือนมิถุนายนถึงกันยายน เพราะดอกไม้บานอากาศดีเหมาะกับการถ่ายรูป และตั้งแคมป์ค่าบัตรเข้าประมาณ 95 หยวน เปิดตลอดวัน โดยเฉพาะตอนเช้ากับตอนเย็นแสงสวยมากถ่ายรูปออกมาปังแน่นอน ส่วนหน้าหนาวก็มีงานเทศกาลน้ำแข็งให้น่าไปเช่นกัน จากเมืองอีหนิงขับรถประมาณ 4 ชั่วโมงหรือขึ้นรถทัวร์ก็สะดวกดีอย่าลืมพกเสื้อกันหนาวเพราะกลางวันกับกลางคืนอุณหภูมิต่างกันมาก และต้องทาครีมกันแดด ด้วยนะความงามของน่าราติไม่ใช่แค่ทุ่งหญ้าแต่คือความรู้สึกสงบที่ทำให้เวลาที่นี่เดินช้าลงจริงๆ อยากให้ทุกคนได้มาสักครั้งในชีวิตเลย